สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับซากานะซังก็มาแนะนำนะครับ กอสโซสติกมา เอเรเทนอยเดตนะครับ ก็เป็นไม้หน้าชนิดหนึ่งนะครับ ที่เลี้ยงไม่ยากนะครับ แต่ทุกคนอ่ะกลัวขึ้นสมองกันไปเองนะครับสำหรับเจ้ากอสโซนะฮะคือกลัวกันไปเองมันไม่ได้ยากเยอะอะไรเลยนะ อันนี้คือตู้ Red Bee นะครับ อันนี้เป็นตู้ No CO2 นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต อ่ะ ไม่งั้นมันไม่โฟกัสนะครับ อันนี้นะฮะ อันนี้เพิ่งปักไปอาทิตย์เดียวนะครับ แต่ว่าเป็นใบน้ำนะครับ พอดีเพื่อนให้มานะครับ ก็พอดีเพื่อนรื้อตู้นะฮะ เขาก็เลยเอามาให้ จริงๆเขาให้ hair card ยาวมานะซูวิตอควาลิฟวิ่ง แต่ว่า มีกอโซติดมาเราก็เเราอยากเอากอโซปักตู้เรดบีอยู่แล้วก็เอามาจิ้มเลยนะครับ ก็เพิ่งมาอาทิตย์หนึ่งนะฮะ ซึ่งรากมันก็เดินแล้ว รากมันเดินแล้ว เดี๋ยวนะให้โฟกัสชัดๆหน่อยอ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งติดอะไรวะ อุ้ยโทษที อ่ะนะครับ อันนี้อ่ะเข้าที่แล้ว จะเห็นว่าอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็แตกไหลออกรากลงมาแล้วนะครับ จริงๆไม่ได้ยากเลยนะครับ ปัจจัยหลักๆนะครับ ของการเลี้ยงกอโซนะฮะก็คือ ทุกคนคิดว่าสำคัญคือไฟนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย คือต้องเรียนก่อนว่ากอโซนะครับ เป็นไม้เมืองหนาวนะฮะเป็นไม้น้ำเมืองหนาวนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย อุณหภูมิอ่ะสำคัญที่สุดนะครับสำคัญที่สุดจริงๆ เอาจริงไฟยังไม่สำคัญเท่าอุณหภูมิเลยนะ เอาตรงๆ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นไฟติงตองนะฮะเป็นไฟจีนสองร้อยสองร้อยเองนะครับ ซึ่งเราเคยรีวิวให้ดูแล้วนะฮะไอ้เจ้าตัวคลิปตัวนี้นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเงยขึ้นไปดู เป็นตัวนี้นะเองนะฮะ เดี๋ยวอีกสักพักว่าจะเปลี่ยนเป็น Neo Helios นะครับเพราะว่าสีก็โซ นะครับสีต้นไม้อะแล้วก็สีพวกกุ้งนะครับมันจะได้สวยขึ้นนะฮะ อันนี้ก็ใช้ใช้ไปก่อนนะครับ คือถ้าหลอดมันได้เลี้ยงไม้น้ำได้เนี่ยเลี้ยงกอโซได้อยู่แล้วนะครับ แล้วเป็นตู้นาโนเนี่ยมันไม่ต้องใช้ไฟอะไรเยอะนะครับไม่ไม่ได้ต้องการเยอะเมื่อก่อน สมัยสิบสิบกว่าปีก่อนน่ะสมัย เรียนนักศึกษา ซื้อแค่หลอด เอ ซู สองหลอดเองนะตู้สี่สิบแปด ตู้สามหกหรือตู้สี่แปดวะ จำไม่ได้นะ น่าจะสาม สามสิบนิ้วหรือสามหกไม่รู้จำไม่ได้สองหลอดเองนะก็เลื้อยได้นะครับเลื้อยแนบพื้นแบบนี้แหละนะครับ แต่ว่าต้องเป็นหลอดที่มันใช้ได้นะครับแล้วมันก็อุณหภูมิได้เพราะว่าห้องเปิดแอร์นะครับแต่อาจจะปิดกลางคืนอะไรเงี้ยไม่มีปัญหานะครับ แต่ขอให้เปิดแอร์นะครับ หรืออย่างแย่ที่สุดเลยก็คือ ก็ต้องมีพัดลมอ่ะนะต้องมีพัดลมนะครับ แย่ที่สุดก็คือต้องมีพัดลมนะครับ และแอร์ก็ควรจะเปิดตอนที่มันร้อนนะครับอย่างตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วปิดกลางคืนอย่างเงี้ยอ่าโอเคอยู่นะครับ แล้วที่เหลือก็จัดการชีวิตกันเองนะครับว่า ยังไง คือก็ต้องไปเลือกกันเองอ่ะถ้าไม่มี chiller ไม่มีแอร์ ก็ต้องไปตั้งที่มัน ลม อากาศถ่ายเทดีแล้วเป่าพัดลมไปตลอดอย่างเงี้ยมันก็อยู่ได้อยู่นะครับมันก็เลื้อยนะฮะไม่ใช่วันไม่เลื้อย อย่างที่บอกไงมันเป็นไม้ CO ทู ไม่ต้องมี CO ทู ก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยเลี้ยงได้สบายเลยนะครับ แต่ต้องระวังเรื่องการใช้สารเคมีการใช้อะไรอย่างเงี้ยอย่างยาฆ่าตะไคร่เอซูฝาแดงเมื่อก่อนใส่อย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ไม่มีขายแล้วนะ ใส่ไปปุ๊บยืดปั๊บเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องระวัง ไอ้เรื่องที่เขาบอกว่าต้องปักเฉียงต้องตัดข้ออะไรเงี้ยอยากบอกว่าไม่ใช่ประเด็นเลยนะเพราะว่าบางขยุ่มนะอันนี้ก็ปักเป็นขยุ่มไปเลยไม่ได้ปักชงปักเฉียงอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ปักไว้ในตู้กุ้ง คือกุ้งเรดบีกุ้งแคะพอไหวแต่ถ้าเป็นกุ้งแบบยามาโตะเนี่ยหลุดนะ คือถ้าจะลงยามาโตะเนี่ยต้องรอรอให้รากมัน เลื้อยเยอะๆก่อนถึงจะลงได้ แต่อย่างเงี้ยกุ้งเรดบีไม่มีปัญหานะครับกุ้งแคะธรรมดาไม่มี ถ้าพวกกุ้งใหญ่ๆมีปลาแพะมีอะไรเงี้ยหลุดแน่นอนนะครับแต่ตู้อย่างเงี้ยเรดบีสบายๆปักได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นดิน ซากุระ ดอท คอม นะครับเป็นดินเลี้ยงกุ้งเรดบีนะ ไม่มีปัญหาเลี้ยงสบายเพราะว่าอุณหภูมิมันเย็นได้ แล้วก็มีพวกแบคทีเรียกับมีพวกอะไรอะเอนไซม์อะไรที่กุ้งที่เราใส่อยู่แล้วนะครับมันก็ ดูดซับไป ได้ของเสียจากปลาจากกุ้งมันก็พอพอโตได้ แล้วก็โตช้าหน่อยไม่เหมือนถ้าเราเลี้ยงในตู้ไม้น้ำเนี่ยมันจะโตเร็วเกินไปนะครับบางที ถ้าสภาพพร้อมๆเนี่ยตัดกันแทบ อาทิตย์เว้นอาทิตย์ก็เคยนะครับ เคยอยู่ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ พอมาเลี้ยงแบบ low tech No CO ทู อย่างเงี้ย เออกลายเป็นมันสบายกว่านะแล้วก็สวยด้วยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นไม้เรื่องมากนะครับ เลี้ยงง่ายขอให้เย็นอย่างเดียวเพราะว่า ถิ่นกำเนิดเข้ามาจากนิวซีแลนด์ไงมันเย็นมันหนาวนะฮะคือหน้าร้อนก็ยังเย็นสบายๆอ่ะไม่ได้ร้อนโหด นะ แต่มันก็ใบบกเนี่ยมันเลี้ยงร้อนได้แต่ใบน้ำเนี่ยมันทนไม่ไหว ซึ่งเป็นส่วนส่วนมากใบไม้น้ำเนี่ยจะเป็นแบบนี้หมดใบน้ำเนี่ยทนไม่ทนร้อน แต่ใบบกเนี่ยทนไหวนะ แล้วก็ ไม่มีเมล็ดนะครับต้องเรียนไว้ก่อนไม่มีเมล็ดนะครับจริงๆเมล็ดมีแต่ไม่มีขายนะ เพราะว่าเคยเห็นเม็ดแล้วมันเป็นเม็ดเท่าฝุ่นนะครับไอ้ที่มันขายขายกันเนี่ยมันเป็นเมล็ดของขาไก่นะครับของไฮโกฟิลล่านะฮะ บอกใช่กอโซเดอร์อย่าไปโดนหลอกกันเด้อนะ ไม่มีไม้เมล็ดนะครับต้องบอกไว้ก่อน ไม้เมล็ดนั่นมันก็เป็นไม้ไม้ตัวอื่นนะจ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่กอโซนะต้องบอกไว้ก่อน กอโซนี่ดอก ดอกมันยังเล็ก ดอกมันยังเล็กกว่าไอ้ไอ้ไม้เมล็ดเลยอะแล้วมันจะไปมีเม็ดใหญ่เท่านั้นได้ไงวะ เออ จริงๆเพราะว่าเคยปลูกจนออกดอกนะใบบกพวกตู้ครึ่งบกครึ่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ตลกอ่ะก็คือคือมันหลอกขายเอาอ่ะนะ อืมนั่นแหละนะน่าเออฟ้องสคบฟ้องอะไรแบบแบบที่เขาฟ้องไอ้คือ แชร์ลูกโซ่อะไรได้ไหมเนี่ย <laughs> โคตรเบื่อเลย หลอกขาย นะ เออมันก็อย่างที่บอกมันเลี้ยงไม่ยากนะ ก็ ถ้าจะปลูกแบบ No CO ทู อย่างเงี้ยแนะนำว่าเป็นไม้เนื้อเยื่อหรือใบน้ำดีกว่าถ้าใบบกอย่างเงี้ยแนะนำว่าถ้าจะเลี้ยงไม้ตู้ไม้น้ำธรรมดาเงี้ยใบบกโอเค แต่ถ้าตู้แบบเนี้ยบางทีถ้าเกิด สภาพมันไม่ได้นะแต่แต่ในตัว Neo No CO ทู โอเคได้แต่ว่าถ้าถ้ามาเป็นแนวตู้เรดบีอย่างเงี้ยแนะนำไม้เนื้อเยื่อหรือไม่ก็ใบน้ำดีกว่านะครับแต่ถ้าตู้ไม้น้ำธรรมดาก็อยากปลูกแบบไหนก็ตามสบายได้หมดนะไม่ยากนะครับ อันนี้ก็เก็บมาจากของเพื่อนมาปักปักปักเนี่ยอาทิตย์เดียวมันก็มันก็ลามแล้วนะเนี่ยนะมันก็เร็วอยู่นะครับ เพราะตู้นี้ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะก็ใส่แค่พวกไอ้ Super Bio Breeder นะ ของ ของ เอ บี เสือของร้าน เอ บี ขับนั่นแหละเพราะว่าให้ให้กุ้งมันกินนะอืม แล้วก็ให้พวกปลาเล็กมันกินด้วยอะไรเงี้ยเออ ก็ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งก็วิ่งแล้วนะ ไม่ยากปุ๋ยไม่ได้ใส่นะเพราะว่ากลัวมันจะมีปัญหาอะกุ้งเรดบี นะครับเรดแฟนซีเราเหลือตัวเดียว พอโชคร้าย เอาท่อไปขัดแล้วเอาไอ้ท่อกันลูกกุ้งแบบยางใส่แล้วมันหลวมร่วงมา มีตัวหนึ่งปีนเข้าไปโดนปั่น สยองมาก เซ็ง เอาไปขัดแล้วเรา กลับมาเอ้า นะครับซวยไป นั่นแหละ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับหลักสำคัญง่ายๆเลยคือเย็นไว้ก่อนดีที่สุดนะ แล้วก็ไฟไฟที่มีคุณภาพ แต่ถ้าจัดแนวอิวากุมิ ตู้สูงๆอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะต้องใช้ไฟแพงหน่อยนะครับเพราะว่าตู้มันสูง มันลึกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องซื้อไฟให้มันแรงขึ้นแพงขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตู้นาโน หรือว่าตู้มาตรฐานยี่สิบสี่นิ้วทั่วๆไปเงี้ย ไฟที่เลี้ยงไม้น้ำปกติได้ก็เลี้ยงเลี้ยงไหวอยู่แล้วนะครับไม่ได้ยากอะไร แต่เวลาทำตู้อิวากุมินี่มันเหนื่อยนะ เคยทำแล้วรู้สึกเหนื่อยเพราะว่า เวลาตัดแต่งนะครับเหนื่อยมากเพราะว่าโอ้โห ตัดจนนิ้วล็อกได้เลยนะถ้าตู้ประมาณเจ็ดสิบสองนิ้วอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าจะทำจริงต้องมีผู้ช่วยหรือมีความอดทนหน่อยนะไม่งั้นนี่ร้องจากกันตั้งแต่ตัดรอบแรกรอบสองแล้วนะครับฉะนั้นก็ดูดูกันหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ปกติส่วนมากก็แนะนำประมาณตู้สามหก สี่แปดอะไรเงี้ยดีกว่านะ พวกตู้ใหญ่ๆผมแนะนำปลูกเทเนรุสไปแหละสบายสุดแล้วปลูกเทเนรุสไม่บอดลีฟเขียวก็บอดลีฟชมพูอ่ะนะ สบายสุดแล้ว มาปลูกพวกนี้แล้วไม่ไหวอ่ะเหนื่อย นะ คือถ้าถ้าเราจ้างเขาไหวก็โอเคแต่ถ้าเราทำไม่ไหวมันก็นะมันก็เหนื่อย คือมันก็กลายเป็นภาระในชีวิตนะครับไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นการผ่อนคลายนะ งานอดิเรกมันก็ควรจะผ่อนคลายมากกว่า เหนื่อย นะเพราะไม่งั้นมันก็เหมือนแบบทำงานมาเหนื่อยๆ ตูยังต้องมานั่งทำทำอะไรที่บ้านให้มันเหนื่อยหนักกว่าเดิมอีกเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดแล้วกันว่าเราจะเลือกทางไหนนะครับ ไม่มีทางไหนถูกหรือผิดนะมันมีอยู่ที่ว่าเราพอใจเราไหวหรือเปล่านะถ้าไม่ไหวก็อย่า เอาที่เราไหวนะครับจะได้ไม่ไม่มีปัญหาไม่เปลืองเงินไม่เปลืองเวลาไม่เปลืองอะไรของเราไปนะเอาที่เราไหว แต่ว่ามันเลี้ยงไม่ยากหรอกนะขอให้มันเย็น ไฟดีๆนะครับปุ๋ยก็ ไม่ได้กินอะไรเวอร์วังนะ ยกเว้นว่าถ้าต้นไม้ไม้ข้อหนาแน่นไม้ข้ออย่างอื่นอย่างเงี้ยอย่างไอ้ตู้นี้มันมีแค่โทนีน่ากับกระดุมเบวิทนะครับแล้วก็ไอ้ตัว สลายมาตัวกอเส้น กับเพร์ลใบมือเงี้ย ไม่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเพิ่มก็อยู่ไหวนะครับ แต่ถ้าเลี้ยงคาโลทาร่าเลี้ยงกับลาบิเจียอะไรอย่างเงี้ยเต็มเต็มเป็นตู้ไม้น้ำเต็มรูปแบบอะไรเงี้ยอ่ะอาจจะต้องให้ปุ๋ยพวกเคพวก อะไรอ่ะ อาจจะต้องไม่ใช่แค่ธาตุรองอาจจะต้องให้ธาตุหลักครบเลยก็ได้เพราะว่าถ้าถ้าทำแนวดัดเต็มที่นะมันต้องเติมธาตุหลักนะไม่งั้นไม่งั้นเอาไม่อยู่นะครับและยิ่งคนไทยเลี้ยงปลาน้อยด้วยยิ่งเป็นนะครับ แต่เราไม่กลัวเรื่องธาตุหลักเพราะว่าเราเลี้ยงปลา เยอะอยู่แล้ว บางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อแต่ก็มี คนให้มาอุปการะแทนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องเลี้ยงไปนะฮะ <laughs> ก็ถ้าโอเคเราก็รับแต่ถ้าปลาที่มันอยู่กับใครไม่ได้เราก็ไม่รับนะเราก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเพราะไม่รู้จะเอามาให้มันกัดกับปลาที่บ้านเราทำไมนะ แต่ส่วนมากก็ เพื่อนฝูงลูกค้าอะไรเงี้ย คนสนิทกันอย่างเงี้ยมันก็เลี้ยงปลาใกล้ๆกันอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกันเท่าไหร่นะ ไม่งั้นปวดหัว นะครับ ก็ประมาณนี้แหละไม่ยากนะครับกอโซอย่าไปคิดว่ามันยากง่าย ง่ายกว่าหวีดจิ๋วอีกหวีดจิ๋วแม่งยุ่งยากกว่าอีก นะหวีดจิ๋วนี่มันต้องกลัว กลัวมัน เออมันถ้าตัดช้าไปอย่างเงี้ยมันก็หลุด แต่กอโซเนี่ย ยังหน่วงหน่วงได้อยู่ถ้าไฟเราดียังหน่วงได้อยู่อีกนานแต่หวีดจิ๋วนี่ช้านิดเดียวโหหลุด กระจุยนะครับแต่กอโซยังเหลือ ยังเหลือรากกับเหลือเส้นข้างล่างเนี่ยมันยังงอกใหม่มาได้ถ้าเราตัดช้าอย่างเงี้ย หมายถึงว่าทั้งข้างล่างมันเริ่มเหลืองแล้วเราตัดช้าอย่างเงี้ย บางทีมันยังงอกใหม่ได้แต่วีจิ๋วนี่บางทีไปหมดเลยนะหลุดหลุดมาเลยนะครับ แล้วก็มีเพื่อนสมัย รุ่นพี่แหละนะครับ แกไปปลูกหวีดจิ๋ว ส่งประกวด เสร็จข้างแกดันเป็นตู้โชว์ของคุณหมอธนา เอ ดี เอ ไฟโซล่าแม่งส่งมาหวีดจิ๋วขายฟองเยอะเกินขนาดเขาเลี้ยงมาสักพักแล้วนะเลี้ยงจนลากถึงแล้วนะ มันคายฟองอากาศเยอะเกินไปหลุดออกมา โคตรฮาเลย เมื่อก่อนมันก็มีอะไรฮาๆแบบนี้นะแต่ก็โซมันสบายไงไม่มีปัญหา ไม่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีแบบ เหตุการณ์ตลกตลกอะไรนะกรอสโซ ปลูกปลูกง่ายปลูกสบายกว่าเยอะแต่คนมันไม่ค่อยนิยมไงมันกลัวยืดไง เพราะมันฝังหัวกันไป จริงๆที่ปัจจัยเมื่อก่อนยืดกันนี่เพราะใส่ยากันเยอะเกินไปด้วยนะครับถึงได้ยืดกันนะครับแล้วก็เย็นไม่พอ นะครับ เย็นไม่พอถ้าเย็นพอนี่ยังไงก็ไม่ยืดนะครับ คือถึงมันยืดขึ้นมาแล้วถ้ามันเย็นเนี่ยตัดไปสักรอบสองรอบเสร็จปุ๊บมันก็เรียบแล้วนะครับแต่ไฟก็ต้องมีคุณภาพด้วยนะไม่ใช่ไฟติงตองเกิน แต่เดี๋ยวนี้ แอล อี ดี อ่ะ แอล อี ดี มันค่อนข้างจะดี กว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับ ไม่ยากไม่ยาก ตัดก็ไม่ยากตัดก็ตัดเรียบเลย ตัดติดดินเลยนะ ถ้าเวลาตัดอ่ะตัดติดดินเลยนะ ไม่ต้อง pearl grass นี่บางทียังก็ยังผมว่ายังตัดลำบากกว่านะผมว่าถ้ากอสโซอ่ะ ถ้าไม่ติดว่ามันโตไวนะ มันมันดูแลง่ายกว่าพวกนั้นเยอะนะครับ เพียงแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่าใบมันใหญ่กว่าแต่ถ้ายิ่ง เราให้ปุ๋ยเยอะปุ๋ยหนักอย่างเงี้ยบางทีใบมันก็ใหญ่กว่าพวกนั้นนะแต่ถ้าถ้าเลี้ยงในตู้แบบเนี้ยตู้แบบ สไตล์เนี้ย low tech เนี่ยใบมันเล็กน่ารักอยู่แล้วนะครับบางทีคนยังนึกว่าเป็นกอโซแคะบอกไม่ใช่ คือเราเลี้ยงแบบ low tech เนี่ยมันจะน่ารักกว่า ถ้าเลี้ยงอัดปุ๋ยอัดอะไรเต็มอย่างเงี้ยบางทีก็ ก็ใหญ่อะใหญ่เกินไปนะครับ ก็ประมาณนี้แหละไม่ยากนะ อันนี้ก็ครบอาทิตย์แล้วนะที่เราเอามาปัก มันก็เริ่มเดินเริ่มอะไรของมันแล้วล่ะนะครับ ก็มันก็เป็นไม้ที่เหมาะกับตู้เรดบีนะถ้าไฟเราใช้พอใช้ได้เลี้ยงได้เลี้ยงดีอยู่แล้วเนี่ยลองเอา ลองมาปักมันก็เป็นไม้หน้าไปในตัวมันก็ สีมันก็สวยดีอะนะเวลากุ้งมันเดินบนกอโซมันก็สวยอะ แล้วก็ไม่ได้ดูแลยุ่งยากอะไรนะครับ คือเป็นไม้ที่เลี้ยงทั้ง No CO2 ก็ดีเลี้ยงมี CO2 ก็โอเคอยู่ เพราะเป็นเมื่อก่อนมันก็เป็นไม้ดังอะนะ อามาโน่เขาก็ใช้ประจำอยู่นะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นไม้ที่เรื่องมากอะไร พี เอช ไม่ได้แคร์อะไรมากมายอยู่แล้วนะ แคร์แค่เรื่องเย็นแค่นั้นแหละต้นไม้เมืองหนาว ก็เป็นยังไงบ้างครับกอโซ เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ได้รับความนิยมเท่าเมื่อก่อนก็จริงนะครับแต่ก็เป็นเป็นอีกไม้หนึ่งนะที่อยากแนะนำให้คนกลับมาเลี้ยงกัน เพราะว่าช่วงหลังมาเนี้ย No CO2 หรือตู้ low tech เนี่ยกำลังมานะครับเหมาะมากนะครับแต่ว่าถ้าถ้าอากาศร้อนเนี่ยจะยากนะครับ ถ้าอากาศเย็นเนี่ยแนะนำเลยนะครับ มันเลี้ยงแล้วฟอร์มมันจะสวยกว่า คือฟอร์มมันน่ารักกว่าตู้ที่มันมีระบบครบแล้วว่ามันก็โตช้ากว่าก็ดูแลน้อยกว่านั่นเองนะฮะ วันนี้ก็ขอฝากกอโซไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ